สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่ออฟกุกเกาะนะคะ เดี๋ยววันนี้น่าจะเป็นวันที่สิบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตั๊กแตนกันนะคะว่า โตกันหรือยังนะคะ ออกหมดหรือยังนะคะ ไปดูกันค่ะ นี่นะคะพ่อนิมก็กำลังมาดูเนาะ เป็นไงบ้างพี่
เดี๋ยวนับนับวันก่อน
อ่า เดี๋ยวนับวันนะคะ ดูปฏิทิน
เราเอามาวันที่สิบห้า
สิบห้า
เริ่มเปิดไข่วันที่สิบเจ็ด
อืม
สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าวันนี้นะครับ
อ๋อเก้าวันนะคะ
เก้าวันมาดู การเปลี่ยนแปลงมัน เริ่มลอกคราบแล้วนี่ ขี้มันก็เริ่มเม็ดเม็ดโตขึ้นแล้ว
อ๋อ อันนี้ขี้ ขี้ตั๊กแตนนะคะ อันนี้คือที่มันลอดออกมาใช่ไหมพ่อ
ลอดออกมาในตะข่ายนะ
อ๋อ อันนี้คือเรากวาดง่ายนะคะ ยกแล้วก็กวาดออกมา
แต่มันโตแล้วมันก็ ค่อยกวาดข้างใน
ไม่รอดล็อกเนาะ โอ้ย ตอนนี้
ดูตัวมัน ที่แรกๆนะนี่นี่นี่แบบนี้นี่นี่นี่เห็นไหม
อ่ะ อ๋อ นี่นี่กำลังลอกคราบเลย แต่ว่าเราดูข้างนอกเนาะ
อยู่ข้างนอก
อ่ะได้หรือเปล่าเนาะ
มันไม่ค่อยชัด
ไม่ได้เลย เพราะว่ามันติดไอ้มุ้งนะคะ นี่นะ ที่ลูกชายมา
เพราะว่ามันมีมันมี
มาบอกว่ามันตายเนาะ
มันมีเศษ อันนี้มันห้อยอยู่ตามนี่นี่นี่
มัน มัน ใช่ มันห้อยแล้วก็ร่วงลงมาด้วยนะคะ เดี๋ยวส่องก่อนนะคะ เอฟ ซี นี่ อันนี้ เดี๋ยว
เก้าวันนะครับ
อุ๊ย เก้าวัน
นี่ จับผนังเนี่ย
นี่เราจะดูนะคะ เอฟ ซี เขาก็ กินอิ่มนะคะ ก็จะประมาณนี้มาพ่อเนาะ ก็จะพักใช่ไหม
เมื่อกี้ กินตลอดอืมแล้วมันพักมันจะเกาะกลุ่มกันนอน
อ๋อ เกาะกลุ่มแบบดำๆเลยเนาะ อันนี้เดี๋ยวเราจะดูนะคะ นี่นะมันกินหญ้า นี่นะคะ กำลังแทะกันเลย โอ้โห อีพ่อนี่ กำลังแทะกันม่วนซื่นโฮเซลเลยเนาะ
หญ้ามาใหม่ได้มาเช้านี้
หญ้าใหม่ต้องให้ทุกวันนะหญ้าก็ นี่นะคะหญ้า ที่แบบมัน เป็นใบนะพ่อนี่ มันพ่อนิ่มเอาเขาให้เมื่อเช้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน
แล้วเริ่มขึ้นแล้วนั่นนั่นนั่น
นี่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 
กินแล้วเป็นร้อย
ใบเดียวนะพ่อเห็นไหมที่มันแหว่งอะโอ้โห
เป็นร้อยตัวนะดู
ปาดโผดโผ
ใบเดียวนะ แต่มันก็ตัวใหญ่ไวนะ
เออใช่ค่ะ
อืม
ใหญ่เร็วมาก ดูเข้ากัดอะค่ะ ดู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 ป๊าด อ้าวอ้าวอ้าว งัดทั้งงัด งัดทั้งงัดนะคะ ใครกินเก่งคน คนนั้นโตเร็ว โอ้โห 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 โอ้โห
โดดหมดแล้ว
รอดหมดแล้วนะคะ โอ้โห เอฟ ซี ดูยิ่งดูยิ่งชอบนะพ่อ
อืมมันจะลอกคราบของมันเองมันอยู่นิ่งๆ
ไหนไหนคุณแม่ขอดูหน่อย อันนี้ลอกเสร็จหรือยังครับ เดี๋ยวจะให้ดู
ยัง
นี่นะคะ ก็จะขึ้นไปด้านบนนะ เอฟ ซี เพื่อที่จะเกาะแล้วก็บางทีก็พักบ้าง ลอกคราบบ้าง ตอนนี้กินอิ่มนะคะ ก็จะหาที่พักพิง เหมือนอะไรพ่อเหมือนขบวนอะไรนะเขาเรียกนะ
หมด
ใช่แบบเยอะมาก นี่ใบที่เขากินไปเมื่อวานนะที่พ่อเอาเข้าไปหมดแล้วพ่อ ร่อนหมดแล้วเนาะ
เกลี้ยงแล้ว
อืมเกลี้ยงหมดเลย ตอนนี้เขาก็แยกย้าย
วันนี้เอา เอานี้เปียสูงวันนี้ให้
วันนี้ให้เนเปียปักช่องหนึ่งนะคะก็สลับกันเนาะ
มันก็กินอยู่ได้นะ
ใช่กินเหมือนเดิม ยาอะไรก็กินมันสวยนะคะนี่ มีความยาวด้วย ทางนู้นก็จะเป็นอีกกลุ่มนะคะที่กำลังพักผ่อน อ่ะเดี๋ยวเราดูกันนะคะนู่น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  ป๊าด อีพ่อ เป็นกองเป็นกองอยู่เลยเนาะเขาอยู่กันนั่นนั่นนั่น
นี่มันเกาะกลุ่มกันนะ
อือฮึเอาตีกันแล้วพ่อ แย่งแย่งสถานที่กันแล้ว อืมอ๋อใหญ่มากเลยนะนี่ถ้าใหญ่แล้วได้เปรียบเพื่อนแล้วนะพ่อ
เออนักคุมฝูงแล้ว
ไปหาขึ้นหลังเขาแล้ว
ก็เหมือนคนนั่นแหละ
โอ้เยอะมากเลยค่ะ เอฟ ซี ก็จะเป็นกลุ่มเป็นก้อนกันอยู่นะคะ
ใครใหญ่ก็เป็นหัวหน้าครอบครัว
ใช่ โอ้หลายขนาดค่ะ โอ้รู้สึกว่าประทับใจมากนะคะทุกคน ได้ศึกษาหาความรู้ด้วย
นี่มีใบนี่ก็เห็ดมาเนี่ย
เราก็ได้สังเกตดูนะคะเป็นการลอกคราบครั้งที่หนึ่ง นะคะ เอฟ ซี อันนี้แบบโอ้โห ช่วยกันดีมากเลยนะคะแหว่งเว้าไปหมดแล้ว ใบหญ้านะคะโอ้อ้าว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  อ้าวบึดจำบึดบึดจำบึดบึดจำบึดอ้าวกินเข้าไปกินเข้าไป จะได้รีบโตโต ขยันแท้จริงๆชอบมากหญ้ากับตั๊กแตนมันก็เข้ากันดีเนาะพ่อเนาะ
เออมันก็กินอยู่แล้ว
ใช่ นี่นะคะ เอฟ ซี ดูเวลาเขากัดหญ้า อันนี้โอ้โหอีกอีกไม่นานก็คงจะใส่เกาะแล้วเนาะนี่
อืมเราอีกครั้งหนึ่งก็โตขึ้นกว่าเก่าอีก ถูก
อื
แย่งกันกิน
มแย่งแล้วแย่งแล้วแย่งแล้ว อ้วนมากเลยค่ะทุกคน ดูเขาสมบูรณ์มากๆเลยนะคะ กินแล้วก็พักพักแล้วก็กิน ใบหนึ่งเนี่ยโอ้โห แบบมีเยอะมากนะคะนี่ เอฟ ซี เอ้าเอ้าเอ้า ดีดขาแล้วคนหนึ่งตกแล้วนะจากจากใบหญ้านะพอขึ้นไหม อือหือ ดูนะคะมีทุกใบเลย ป๊าดพากันกัดนะคะ นี่ เอฟ ซี ดูนะ ตัวเขาน่ะ นี่โอ้โห นี่นะคะ เอฟ ซี ก็เริ่มขึ้นข้างบนกันละ อ่าอันนี้พ่อให้สดๆเลยนะ นี่ค่ะ ก็เริ่มทยอยขึ้นมา เป็นกลุ่มแล้วค่ะที่จะมากินหญ้านะคะอันนี้ในเปียปากช่องหนึ่ง แต่ก็จะไม่ค่อยชัดรอให้เขาโตก็จะมองชัดกว่านี้นะพ่อ มันตัวดำๆ นี่พ่อนิ่มบอกว่าไปดูคอกอนุบาลนะคะทุกคน อันนี้คือเราก็เฝ้ารอนะคะ เพราะว่ายังไม่ทันได้ออกเยอะนะ อันจริงๆ เพราะว่าเราก็ทำตามนะ บอกว่าให้อบห้าวันก็อบห้าวัน
อืมเดี๋ยวถ้าไม่ออกยังไงเดี๋ยวก็ส่งไปเคมอย่าว่าได้เหมือน เคมตู้แช่น่ะมันนาน
เออ เราก็เอาแค่นั้นละ
เออนี่ก็เยอะ
แต่ก็จะบอกแกอยู่ว่ามันไม่ออก แล้วก็ทำตามอยู่เนาะนี่
แล้วก็เราดูสถานการณ์
แต่กำลังเห็นอยู่ค่ะ ก็ประมาณสักออกได้อยู่ประมาณสักสิบยี่สิบตัวเนาะที่อันใหม่ค่ะ อันนี้ก็คงคิดว่าน่าจะหมด อันนี้สองอันนี้นะคะ นี่ค่ะ หนึ่งสอง อันนี้ก็คือเราเอามาจากตรงนู้นนะคะ อันนี้คือ เอ่อ ตั๊กแตนนะคะ ที่ได้จากคอกนู้นที่กินหญ้าแล้วนี่เนาะพ่อ
เออเพราะว่ามันมันออกไม่พร้อมกัน
ใช่มันเยอะเกินหนูก็เลยแยกมาใส่เอาใส่มุ้งนี้นะคะ คอกนี้ นี่กินหญ้าเป็นแล้ว อันนี้ก็เหมือนกันโตเร็ว
ไม่เริ่มออกแล้วนั่นนั่น
อืม ก็ ก็เริ่มเห็นแล้วค่ะ วันนี้ก็มีสัก อ่า สิบยี่สิบตัวนะคะ เดี๋ยวรอลุ้นพรุ่งนี้นะคะ นี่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 ที่ออกใหม่ก็จะเป็นตัวประมาณนี้เนาะ พ่อขาวๆเนาะ แล้วเขาออกมาสู่อากาศก็จะเป็นตัวดำๆนะคะ ก็สองวันก็กินหญ้าได้แล้ว โอ้โห แข็งแรงนะคะ นี่นะคะ ก็เริ่มทยอย ถ้าเป็นขาวๆเนี่ยก็เริ่มออกแล้วล่ะค่ะ ก็จะสังเกตง่ายๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะพ่อ ก็มีลุ้นกว่านี้อีกเนาะ เขาก็จะ
ถ้ามันออกเยอะก็โอเคนะ
โอ้ ถ้ามันออกเยอะก็สุดถือว่าโอเคเลยนะคะ นี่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  กำลังขึ้น กำลังขึ้น กำลังขึ้นมา นี่ค่ะ เอฟ ซี นะคะ นี่ตัวอ่อนๆนี่ อันนี้เพิ่ง เอ่อ มุดขึ้นมาได้นะคะ ก็ นี่ประมาณนี้ ก็จะพยายามนะคะ ออกจาก ออกจากไข่แล้วก็กระโดดออกไป ตัวนี้กำลังนี่พยายามนะ เอฟ ซี พยายามสะบัดตัว นั่น เอาแล้ว อึ๊บ อึ๊บ ช่วย ช่วย อึ๊บ อึ๊บ ยังไม่หมด เขาจะมีเยื่อขาวๆเนาะพ่อนี่
ปอก เปลือกมันนะ
อ๋อ เปลือกไข่ใช่ไหมออกจากรังไข่ว่างั้นเถอะ
อืม มันที่เป็นวงรีขาวๆนะ
นั่นนั่น ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้วค่ะ เอฟ ซี ออกได้แล้ว ไปแล้วนะคะเนี่ย อุ้ย น่ารักมาก ไปแล้ว ไปแล้ว ไม่รอเพื่อนเลย แต่ถ้ามันออกเยอะนี่ โอ้โห เต็มหมดเลยนะ นี่นะ นี่ โอ้ ออกมาแล้ว ออกมาอีกแล้ว นี่ไง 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 ขึ้นมาแล้ว ก็ทยอยขึ้นมาเรื่อยๆ พ่อเห็นไหม
อืม
อุ้ย มาอีกแล้ว นี่ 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 โอ้ย มีลุ้นเริ่มออกเยอะแล้วค่ะ พรุ่งนี้นี่ โอ้โห น่าจะขาวขับหมดเลย ได้ที่แล้ว เพราะว่าบางที เอ่อ เราอบอุณหภูมิก็จะไม่ถึงนะพ่อใช่ไหม มันไม่ร้อนพอเนาะบางที นี่นี่ อุ้ย ขยับขยายขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ ดูแล้วมีความสุขนะคะทุกคน นี่แหละเราก็ได้ไปซื้อกับพี่ก๊อกก๊อกนิวเพื่อนก็แนะนำมาแบบดีมากเลยนะคะ ทุกขั้นตอนเนาะพ่อ
จนได้เก็บไข่
ใช่จนจับตั๊กแตนขาย
จนกิน
ออกแล้ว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 
ขึ้นมาอีกแล้วนะ
อ้าวอึ๊บอึ๊บโอ้ยแข็งแรงอ้าวขึ้นมาแล้วโดดเลยนะนี่เย่งๆเลยป๊าด อันนี้พยายามออกจากไข่อยู่นี่เอาอึ๊บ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 เอา เกาะกันไว้เกาะกันไว้
ขาดีดมันไม่มีนะมั้งตัวนี้
เกาะกันไว้เกาะกันไว้อะทำไมไม่มีขาดีดเนาะมันขาดเหรอ มันขึ้นมายากบ่มีอยู่นั่นเด้พ่อก็ว่าไป
นั่นเองมันออก อันนั้น
อ้าวอึ๊บอึ๊บอึ๊บ
เต็งไว้อยู่
มีลุ้นด้วยมีลุ้นด้วย อ้าว หนึ่งสองสามอึ๊บ โอ้โหโอ้โหแต่ละคนแต่ละคนสุดเลยนะคะสุดเหวี่ยงเลย เพื่อที่จะออกจากรังไข่นี่นะปั๊บปั๊บอ่า สำเร็จแล้วนะคะ เอฟ ซี นี่แหละค่ะเราก็ดูก็มีความสุขนะคะ นี่นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
อัปเดตให้ดูวันต่อวันเลย ต่อไป